ส่องพัฒนาการความหล่อ 10 ลูกชายพิธีกรดังของวงการบันเทิงไทย แต่ละคนหล่อเป๊ะงานดี จะมีใครกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่หนุ่มเอมสรรเพชญ์คุณากร ลูกชายคนโตของพิธีกรระดับประเทศคุณดูสัญญาคุณากร ล่าสุดปรากฏตัวบนพรมแดงกาล่าฟ้าจรดทราย ในลุคหล่อกราวใจระดับ 10 เต็ม 10 ทั้งหน้าตาเสื้อผ้ารูปร่าง เรียกได้ว่าเปล่งออร่าซุปตา จนสาวๆส่งเสียงกรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหว และได้แอบกระซิบข่าวดี ว่าตอนนี้เจ้าตัวนั้นได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่องวันกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ และคาดว่าจะมีผลงานให้เราได้ชมกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอน สาวๆรอติดตามชมผลงานของหนุ่มคนนี้กันได้เลยครับ สามเจ้าสุดหล่อของบ้านวัฒนศิลป์ เจ้านาย เจ้าขุน และเจ้าสมุทร ลูกชายสุดที่รักของนักร้องและพิธีกรคนเก่ง คุณพ่อเจเจตลิน และคุณแม่ปิ่นเกตมณี เรียกได้ว่าหน้าตาดีแบบยกบ้านสำหรับ3หนุ่มขวัญใจของสาวๆหลายคน และตอนนี้ทั้ง3หนุ่มนั้นก็ได้เข้าสู่วงการบันเทิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นถ่ายแบบหรือร้องเพลง ก็ฉายแววความเท่ความหล่อให้สาวๆนั้นได้กรี๊ดกราดกันสนั่น หากใครที่เป็นแฟนคลับของทั้ง3หนุ่มนี้ ก็สามารถไปรับชมความหล่อและความสามารถผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของทั้ง3หนุ่มนี้กันได้เลยครับ น้ำมนต์ปรวัตรลูกชายคนเล็กของคุณปัญญานิรันดร์กุล ถือเป็นพิธีกรรายการเกมโชว์ที่อยู่คู่หน้าจอโทรทัศน์เมืองไทยมานานมากๆเลยแหละครับ อย่างไรก็ตามชีวิตครอบครัวของเสียตาปัญญานั้นกลับเป็นชีวิตที่ราบเรียบและเรียบง่าย มีบุตรทั้งหมด 4 คน ลูกสาว 3 คน ลูกชายคนเล็ก 1 คน ซึ่งเราจะไม่ค่อยได้เห็นลูกชายคนเล็กนั้นออกสื่อเท่าไหร่นัก แต่ล่าสุดน้ำมนต์ปรวัตรโตเป็นหนุ่มหล่อแถมชอบตีกอล์ฟอีกด้วยนั่นเองครับ กำปั้นกรวิทย์สารสิน นักแสดงหนุ่มหล่อที่มีผลงานการแสดงให้เราได้ชมไปแล้ว อาทิเช่นเรื่องทะเลลิษยาและสายรักสายสวาทหนุ่มคนนี้เป็นลูกชายคนโตของนักแสดงและพิธีกรมากความสามารถอย่างคุณเป๊กกนิษฐ์สารสิน หลานปู่ของพลตำรวจเอกเภาและท่านผู้หญิงทวิกาสารสิน เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงหนุ่มทายาทตระกูลดังเลยล่ะครับสำหรับหนุ่มกำปั้น เคนโดธนิก ลูกชายคนโตของพิธีกรและนักแสดงคุณจ๊อบนิธิสมุทรโคจร ดูเหมือนว่าจะเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นสำหรับหนุ่มเคนโดเพราะชอบการท่องเที่ยวเหมือนคุณพ่อเป๊ะ แถมยังช่วยคุณพ่อทำงานถ่ายรายการอีกด้วย ล่าสุดโตเป็นหนุ่มหล่อในวัย 19 ปี บอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งหล่อ ใช้แววพิธีกรรุ่นใหม่ไฟแรงตามรอยคุณพ่อมาติดๆเลยแหละครับ น้องแม็ก ลูกชายคนโตของคุณแม่แหม่มคัทลียาเมคอินทอส พิธีกรดังมากความสามารถที่ต้องบอกเลยว่าน้องแม็กยิ่งโตก็ยิ่งหล่อ ถึงแม้ว่าน้องแม็กนานๆทีจะออกสื่อสักครั้ง ก็ทำเอาแฟนๆ ต่างโฟกัสซูมกันยกใจ เพราะหนุ่มน้อยยิ่งโตก็ยิ่งหล่อคมเข้มจริงๆ จนหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าออร่าความหล่อนั้นสาดส่องสะดุดทุกสายตาจริงๆ ว่าที่พระเอกในอนาคตอย่างแน่นอนครับ อาชิ อาชิรวัตรลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณพ่อฟลุกเกิกพลและคุณแม่โบชยาดาสองพิธีกรดังที่ถึงแม้ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในฐานะคนรักกันอีกต่อไปแล้วแต่แม่โบและพ่อฟลุกก็ยังคงทำหน้าที่พ่อกับแม่ให้กับหนุ่มอาชิลูกชายคนเดียวได้อย่างดีเยี่ยมอย่างล่าสุดวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมาก็ได้จัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดครบ 21 ปีให้กับหนุ่มอาชิโดยมีคนในครอบครัวมาร่วมงานกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาและต้องบอกเลยว่าอาชิในวัย 21 ปีคือหล่อละมุนใจมากๆเลยแหละครับ ปิดท้ายกันที่น้องสกายลูกชายวัย 15 ปีของคุณแม่ลูกเกดเมธินีที่เผลอแป๊บเดียวตอนนี้น้องสกายโตเป็นหนุ่มแถมหล่อมากๆนอกจากจะหล่อแล้วน้องสกายยังเป็นนักกีฬาว่ายน้ำที่เพิ่งจะคว้ารางวัลเหรียญทองว่ายน้ำระดับประเทศมาครองทำเอาคนเป็นแม่ปลื้มปริ่มหัวใจจนกั้นน้ำตาแห่งความปิติไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าทั้งหล่อทั้งเก่งเลยละครับน้องสกาย ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ